มดแดงบ่ ครับ ครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ พี่น้องสู้คู่สู้คนครับผมครับ มื้อนี้ก็เจอกันคือเก่าล่ะครับกับช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง หลังจากที่ผม ห่างหาย มาสัก ช่วงเนาะครับเนาะเพราะว่าช่วงเมื่อกี้บ่มีลม ครับ มื้อนี้เป็นวันที่เท่าใดนะโน เดี๋ยวว่างว่าไว้นั่นก่อนก็ได้ ว่างว่าไว้นั่นก่อนก็ได้
เดี๋ยวคิดก่อน
ครับ
อ้อวันที่เจ็ดครับวันที่เจ็ด
ครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่เจ็ด มีนาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม ครับตัวนี้นี่เป็นวาว ปีกอ่อนนะครับพอดีพี่น้องเพิ่นขอมาเพิ่นว่าเสียไว้เล่นลมฮ้อน บ่เน้นปีกแข็งครับเน้นปีกอ่อนเน้นขึ้นง่ายครับผม อรุณสวัสดิ์ครับครับสวัสดีครับอ้ายชายทั้งจังหวัดชลบุรีเนาะครับเนาะ ครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมตอนนี้บ่ฮู้ว่าลมสิแห้งบ่ครับเนาะครับ สำหรับว่าวตัวนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลก็แบ่งให้พี่บุญเกิดครับ แต่กะขอประทานอภัยนะครับผมก็จำชื่อจังหวัดบ่ได้ครับน่าจะเป็น บ่โคราชกับบุรีรัมย์นะครับคันผมจำบ่บ่ผิดเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องไผเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพราะว่ามื้อนี้ผมจะมีวาวร่องอยู่ประมาณ สองสาม ตัวครับตัวนี้ก็เพิ่งเฮ็ดแล้วครับ ครับตัวนี้เป็นใบแดงนะครับที่ผมซื้อไว้แต่ปีก่อนครับใบขนาดสิบเอ็ดมิล สิบเอ็ดมิลนะครับครับ สภาพโดยงานก็คือเก่าครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับผมสวัสดีครับคุณต้อมครับผม อ่ะ เดี๋ยวจะให้นกครับ ครับสำหรับวาล์วตัวนี้นี่ผมก็ว่าสิ ปล่อยไว้ ทั้งคืนครับผม เสียไว้สอดแจ้งครับ สีล่องตัวนี้ก่อนครับสีวัดลมก่อนครับว่าลมลมสีแห้งซ้ำใดเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยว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  ครับไป ซ่าซ่าซ่า เดี๋ยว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 ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เสือกพันกันครับพี่น้อง เดี๋ยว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  ครับ เขาว่าฝนที่ตกกะเลยบ่แล่นครับครับผมตกกะบ่เป็นหยังครับผมบ่ได้ติดกระสอบปูนครับผมติดผ้าร่มครับให้ตกแห้งๆครับผมก็บ่ได้ย้านครับ <laughs> ตกมาเลยครับสิได้ล้างวาล์วไว้นำ เมียนครับเพราะว่าฝนเนี่ยตกครับอยู่อุบลบ่มีฝนนะครับอยู่เขตผมอำเภอเมืองบ่มีฝนเลย ครับ ตอนนี้มีแต่ลมครับดาวเต็มท้องฟ้าครับผม ครับแต่ท่านคำเขื่อนแก้วยโสนี่ ลมน่าจะแห้งนะครับช่วงแรง ครับขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับพี่น้องข้าวหนึ่งครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงสนูแน่นอนครับ เพราะว่ามื้อนี้ อาจจะล่องวาวสองตัวแน่นอนครับปีกอ่อนกับปีกแข็งครับผมแต่ตอนนี้เริ่มที่ปีกอ่อนก่อนนะครับ ครับสิปล่อยไปข้างคือไปไปไป ครับ เอฟ ซี นะครับน้องชายครับผมครับ เดี๋ยวคุณครูพี่ต้นนี่จะจัดแน่นอนครับผมครับที่เฮ็ดให้แน่นอนครับ เอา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 ลางเลยเด้อ ครับ นี่ครับ วาวหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับ ปีกอ่อนนะครับ พี่น้องเพิ่นขอมาครับผมก็จัดให้ตามคำขอ ครับปีกอ่อน ครับใส่เสือกเบอร์สามมิลครับเรียนเลยครับเสือกใหญ่ๆเลยครับผม ครับ เสือกใหญ่ๆเรียนเลยเบอร์สามมิลครับ ขั้นธนูวาวตัวนี้ก็อยู่หนึ่งร้อยสามสิบสี่เซนติเมตร ขนาดใบยาวเจ็ดสิบเซนติเมตร ขนาดความใหญ่ของใบอยู่ที่สิบเอ็ดมิล เข้าสนูที่ใส่ เห็ดเข้าสนูวาวนะครับเนาะ เบอร์สิบสองตาเรือใบทองครับผม ฟังนี่เนี่ยฟังนี่เนี่ย ฟังนี่เนี่ย โอเค ครับเก้าโตครับผมเดี๋ยวมึงมึงนะครับพี่น้องบ้านนี้ผมสีแดงเด้อครับบ้านนี้ครับ ครับ ขออนุญาตวางกล่องมาเด้อครับแบบหนึ่งฟังเสียงสนุกเด้อครับ เอาบ่ เอา ลมบ่ค่อยแห้งว่ะ ลมบ่ค่อยแห้ง ครับพี่น้องขึ้นนะครับแต่ลมบนบ่ค่อยแห้งครับผมสงสัยลมสิเบิดโอ้ย อย่าส่องตาเฮา จะเรียนพูดได้บ่ โตเข้าอ่ะ ถือกล่องให้ไว้นะนกข้าหนึ่ง ลมมันอยู่สูงแห้งมันบ่เห็นนก เห็นบ่าวบ่
โอ้ย
สีว่าไทยหลังเฮา
อ่าเห็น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 
เห็นบ่ เห็นชัดบ่
เห็นเห็นพ่อยิมงี
ไปก็อยู่เบิดเลย เห็นบ่
โอ้ยชัดแจ๋ว โอ้โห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  โอ้จับเข้าเบา
ไปตัวอะไรบ่ ครับ จะเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องครับแต่ว่าอยากเอียงมาฟังอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวสิปรับจังหน่อยครับผม อยากเอียงมาฟังอีกนะครับ เลื่อนไกลขึ้นบ่วะ ว่ามันอยู่สูงว่ะ นี่นักเสียกวะ นี่นักกนก
เจอไงอยู่เนาะ
เปลี่ยนไหมวะวะ ผมอยากกินไปฟังอยู่แห้งอยู่เลย
ลมมันเปลี่ยนแปลงไวซุมื้อนี้ เรื่องสโนว์ สโนว์บ่ตกแรง
สร้างมัน ครับนี่ก็ขึ้นแล้วครับพี่น้องครับแต่ ระยะเรียนยังไกลครับเพราะว่าล่มค่อนข้างอยากอยู่สูงแห้งครับผม เดี๋ยวมึงมึงครับผมสิม้วนเสือกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถือเฮาเนี่ยเฮาม้วนเสือกข้าวหนึ่งก่อน เดี๋ยวสิม้วนเสือกข้าวหนึ่งครับพี่น้องใหญ่ไปเรียนมองบ่องอีกมองหนึ่งครับ เสือกเลยวะเสือกนะพี่น้อง
โอ้ เทือกใหญ่อยู่เดะ ส่ำเครานี่พอดีนี่
ยังไงนะ
ส่ำเครานี่มันน่าสิพอดีอยู่นี่
ผมก็ประมาณแห้งเนาะ เรียกตัวหนึ่งเขาว่าเขาจะเรียนเองดอกยี่พุ่นเขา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 ว่าเขาจะปล่อยว่าตัวนี้ไว้ตัวเดียว เขาอยากสี่ทุ่มลมมันสีแห้งเดี๋ยวนี้
ลองซะก่อน
เอาตัวนี้ละเรียนบ่ต้องเสือกตัวนี้แล้วเนาะ เขาเอาไฟมาแม่ตัวสีเบิด นั่นเลย ลืมสาดไฟเลย ตัวไปเยอะสุดคนเดียวเนาะ
หม้องเก่าบ่
อืม พุ่นเดียวพุ่น
ฟังได้นี่
ก็จะเรียนผู้ได้เดี๋ยวนี้
ฟังทางพู้นบ่
เมียน
ข้ามน้ำแล้วบ่
ฮะ
ข้ามน้ำอยู่บ่
บ่เด้อเรียนมาให้เงี้ยตัวเคยไปอยู่บ่
บ่ บ่ทันเคยไปอยู่
นี่ตัวจะเรียนบ่
โว้ย บ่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 
มาจังไดว่าเสียกวะ
ว่าเทื่อละสองเส้นพู้นเดะ
เป็นแนวนี้วะ แล้ว มาจังไดมันวะ ไปตัวถือมาเลย ถือมาเลย โอ้ยระวังเลย
ไป คนดูยี่สิบสามคน สวัสดีครับ
เนี่ยนี่แหละก็ได้นะ เอานี่แล้วนะ
เอานี้เลยบ่ พวกแล้วเนาะ
ฮะ
เขาสิย่างไปขาไปฟังเลย
นี่นะ
ย่างไปเยี่ยวอยู่ไส
มองเก้านี่แล้วปะ
เอามังเก่าเลยบ่
มันสิแกนเมื่อกี้เขาเรียกไปมันขึ้นอยู่หรอก
กระดังแห้งอยู่ตะกี้ ตะกี้กระดังแห้งอยู่
ยังเกาะ
ว่างหันนี่แหม บ่คันเบิดอยู่บ่จะเสือกอยู่นี่
โอ้ ครับ เดี๋ยวมามึงกันอีกเทียนะครับ ครับสวัสดีครับลมดีป่ะครับลมบ่ค่อยดีปานใดครับช่วงตอนนี้ครับ ลมมาประมาณสี่ทุ่มนะครับแต่ตอนนี้ผมเรียนก่อนครับเพราะว่ามีว่าวหลายตัวสีร่องนะครับ เดี๋ยวต้องเช็คอาการว่าวก่อนครับว่าว่าวสิเป็นยังไงครับพี่น้อง ครับ ก็ลองว่าวช่วงแรงครับลมจังดีครับ ครับจำเป็นแต่เดี๋ยวลองว่าวครับเพื่อสิส่งให้พี่น้องเพิ่นเนาะครับเนาะ สิได้สบายใจครับ ช่วงนี้ก็บ่แม่นว่าช่วง สีหน้าหนาวครับเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วครับอาจจะมีลมหนาฮะหน้าหนาว มาปะปนเนาะครับเนาะพอได้ลองว่าว ให้พี่น้องเพิ่น ครับ อย่างน้อยผมก็ได้เฮ็ดอีหยังที่มันเต็มที่แล้วครับก่อนที่ มอบ ให้ พี่น้องที่ สั่งกับผมมานะครับผมก็เฮ็ดให้เต็มที่ครับผม ครับ บางเทื่อก็ต้อง เข้าใจนะครับว่าช่วงนี้ลมบ่ค่อยดีนะครับผมก็บ่ค่อยมั่นใจปานใด เกิดว่าวขึ้นครับมื้อนี้ขึ้นดี ขึ้นนิ่งบ่เอียงเกิดมื้อนึงพี่น้องส่งให้พี่น้องเพิ่นไปถือลมแห้งเอียงหมุนครับ น่าจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับ มาครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล่องก่อนนะครับ เอานะครับบาดนี้ เอาบ่ ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพอเห็นน้ำดอกมืดฟวดครับครับผม ขึ้นแล้วครับ ลมกับบ่ค่อยแห้งมาได้ครับผม มาถือกล่องเข้าเนี่ย เดี๋ยวปิดไฟตัวก่อนได้บ่แสบตา ลมบ่ค่อยแห้งมาได้ครับ ว้าว ปิดไฟตัวได้ก็ได้ เห็นไฟหน้าห้อง เห็นปะ ครับพี่น้องกำลังปล่อยเสือกนะครับวันนี้ว่าจะปล่อยประมาณสี่ร้อยเมตรครับ เดี๋ยวรอบนี้ครับรอบนี้ กำลังดึงตัวขึ้นครับ ขึ้นแล้วครับ ล่มเต็มสิบล่มเต็มสิบนี่ให้ ให้สักหาจุดหานะครับมาถึงหกครับขึ้นไป ครับ อ่ะเดี๋ยวถ้าไม่ปลูกครับ ปลูกบ้านไม่รักเลยวะ ปลูกอยู่วะ
แต่ว่าลมน้อยแรงนี่ครับ
โอเคครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะเพราะว่าลมก็บ่ค่อยดีปานใดครับผมครับ เต็มหาเอ้ยเต็มสิบผมหาจุดหานะครับลมบ่ถึงหกครับ โอเคครับเจอกันมื้อหน้าเนาะครับเนาะครับหรืออาจจะเจอกันรอบดึกอีกรอบนึงนะครับเนาะ พี่น้อง ไป จังว่ากันครับสวัสดีครับ เดี๋ยวปิดคลิปกัน